บริษัท Big t e ท h ระดับโลกเริ่มตบเท้าประกาศกล้าวลงทุนในไทยเพียบ Microsoft ก็คือหนึ่งในนั้นค่ะที่เล็งเตรียมเปิด Data Center ระดับหุยภาคแห่งใหม่ในประเทศไทยเช่นกันวันนี้จะพามาทำความรู้จักว่า Data Center สรุปมันคืออะไรมียังไงแบบม้วนเดียวจบกับเทรนดีสต็อ k เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณค่ะ ดาต้าเซ็นเตอร์คือพื้นที่ใช้สําหรับระบบคอมพิวเตอร์แม่ท่ายแล้วก็เครือข่ายและส่วนประกอบอื่นๆซึ่งส่วนประกอบที่ว่านี้นะคะก็อย่างเช่นการสื่อสารโทรคมนาคมระบบจัดเก็บข้อมูลการบริการฝากวางเซิร์ฟเวอร์และเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ก็พวกข้อมูลความจาไฟเอกสารโปรแกรมต่างๆและรักษาความลับให้หน่วยงานและองค์กรค่ะนอกจากข้อมูลแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนประกอบและโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซอ้อนมีการสำรองแหล่งจ่ายไฟและอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยต่างๆดาต้าเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นการดําเนินการระดับอุตสาหการรมโดยใช้ไฟฟ้ามากพอๆกับเมือง เล็ลเลยความสําคัญของ Data Center ก็คือมันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการให้บริการต่างๆโดยเฉพาะภาคธุรกิจค่ะเช่นการจัดเก็บข้อมูลการสำรองข้อมูลและการกู้คืนแอปพลิเคชันด้านการผลิตเช่นพว e mail, กอีเมลธุรกรรม e-commerce ปริมาณมากๆกับเลื่อนชุมชนเกมออนไลน์เก็บข้อมูลสนับสนุนขนาดใหญ่และการเรียนรู้อุปกรณ์และปัญญาประดิษฐ์ด้วยข้อมูลเกี่ยวกับ Data Center ในไทยปัจจุบันเนี่ยนะคะดัต้าเซ็นเตส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมักจะให้บริการแบบโคลเคชันค่ะหรือเรียกง่ายๆก็คือให้บริการให้พื้นที่เช่าเพื่อนาระบบคอมพิวเต ไปวางนะคะตัว Data Center เนี่ยนะคะก็จะจัดเตรียมระบบไฟฟ้าระบบระบายความร้อนระบบเครือข่ายสําหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภยัยเพื่อผู้เช่าเนี่ยไม่ต้องลงทุนสร้าง Data Center ด้วยตัวเองซึ่งมีค่าใช้ใจ่ายทั้งการก่อสร้างแล้วก็การขอใบรับรองมาตรฐานที่เข้มงวดหลังจากสร้างแล้วเนี่ยค่าดูแลรักษาก็สูงด้วยเช่นกันค่ะแต่สาหรับองค์กรบางเจ้านะคะที่มีขนาดใหญ่มากๆการสร้าง Data Center ของตัวเองก็มีนะคะเช่นองค์กรขนาดใหญ่ที่ให้บริการด้านคลาวด์อย่าง Microsoft Google Amazon ทีี่ม Data Center ขอ ต,ตั้งอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกค่ะเพื่อตอบสนองความต้องการการใช้งานคลาวด์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆส่วน Microsoft ประกาศลงทุน Data Center นะคะปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องมึนเอิญแต่เกิดจากการพูดคุยหารือกันมาล่วงหน้าต่อเน,นื่องหลายเดือนจากบทบ,บาทเซลแมนของนายกรัฐมนตฟรีนี่แหละค่ะหลายคนคงจาได้ว่าช่วงปลายปีที่แล้วรัฐบาลไทยและ Microsoft เนี่ยลงนาม MOU ณัทซานฟรานซิสโก USA ยกระดับด้านดิจิทัลในไทยรัฐบาลไทยและ Microsoft เขาก็ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือ MOU ภายใต้วิสัยทัศน์ในการยกระดับประเททศไทย มุ่งสู่ก้้วต่อไปกับนวัตรกรรมดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์นะคะวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือ M O U นี้เนี่ยจะมีการนำเทคโนโลยีคลาวด์แล้วก็ A I จาก Microsoft มาเสริมความแข็งแร่งด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะสร้างโอกาสใหม่ๆใ,ในการจ้างงานยกระดับคุณภาพชีวิตของ คนไทยปู่ถางให้ประเทศไทยมุ่งสู่ความเป็นผู้นำในระดับผูมภาคด้านนวัตกรรมดิจิทัลและความยั่งยืนก็อยากจะให้รอรับข่าวดีนะคะที่บริษัท b i ๊กเทคเนี่ยจะมาลงทุนในไทยหลังจากนี้อีกรัวๆเลยและทั้งวันนี้นะคะก็คือ Trend ์ทิปส์คเรื่องดีต่อใจที่ถัดมาให้คุณโดยออมสุพนิดาจันมูลค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ